สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ กระบะแคป Isuzu Dmax ปี 2006 นะครับ เป็น 2.5 เกียร์ธรรมดาเครื่องคอมมอนเรลนะครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ รถสวยมีทรง มีของแถมเป็นเครื่องเสียง 1 ชุดใหญ่ครับ ลั่นๆเลยครับชุดนี้ ชมเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ Isuzu Dmax นะครับ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาปี 2006 ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ 199,000 บาทนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับที่คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ครับ 170,000 กิโลเมตรนะครับ เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ นี่ครับจัดทรงมางามๆนะครับ ของแถมเครื่องเสียงชุดใหญ่ลั่นๆเลยครับ ใครที่ชอบนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องทำเองไม่ต้องไปหาวนต่อเองนะครับ เครื่องเสียงชุดนี้ราคาหลายบาทครับ โทรเจรจานะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ คัดและเช็คมาฝากสมาชิกที่ชอบและกำลังหาแนวนี้นะครับ ก็คุ้มครับ ไม่ต้องทำเองนะครับ ราคานี้สภาพนี้ลองคำนวณดูนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบและกำลังหาทรงนี้แนวนี้นะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่ชอบสายเครื่องเสียงนะครับ สวยสมบูรณ์ลั่นแน่นอนตัวนี้ ชมดูก่อนได้เลยครับ ไปทดลองขับทดลองฟังเครื่องเสียงก็ได้นะครับ หรืออยู่บ้านไกลนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อยากเดินทางมาเองนะครับ โดยรวมรถสวยครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ สีสันสวยงามมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหานะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับ 199,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ขับรอขับเล่นขับได้สบาย ไปชมก็ได้ รอรับรถก็ได้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะถูกใจมีรูปมาเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครถูกใจนะครับ จะกดคลิกลิงก์ไลน์ขอเบอร์โทร แล้วก็ขอรูปภาพเพิ่มได้เลยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ทั้งเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง พร้อมใช้งานนะครับ โดยรวมคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ใช้งานได้เลยครับ รถสภาพนี้นะครับ เจ้าของเดียวนะครับ ดูแลมาดีรักมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยออกแล้วนะครับ ใครที่ชอบและกำลังหาบอกเลยว่า น่าสนใจสุดๆนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เช็คชมดูก่อนได้ครับ อย่างที่แจ้งนะครับ อยู่ใกล้ครับไปเช็คไปชมไปทดลองเปิดเครื่องเสียงฟังดูได้เลยครับ นี่นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดสะอาดเป็นหนังแบบหุ้มนะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับ ภายในก็มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง มีเกจวัดรอบเรียบร้อย มีเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ นี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ ลองชมดูลองคำนวณดูนะครับ ถ้าไปทำเองหารถประมาณนี้ราคาเพิ่มเครื่องเสียงเข้าไป น่าจะหลายบาทครับ ฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทรงนี้แนวนี้จริงๆนะครับ เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับ ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ ก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ มีรูปเยอะมากๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ